ปากเบี้ยวด้วย ทำ
อุ้ย
อะไร
ขาหายเว้ย หัวเราะดิ มัน
หมดทานทานหมด
หัวเราะยัง ให้พี่ยุ้ยหัวเราะดิ
หัวเราะดิ
น้ำ น้ำ
อะไรน้ำอะไรอีกอะ
ยังยังไม่หายหิวอีกเหรอ
ไปเยี่ยวแตกอะ
กี่เยี่ยวหมี่อะ
เยี่ยวไหม กินเลือดมาเหรอ หัวเราะ เดี๋ยวฟันกระแทกหน้าโต๊ะ
กินมีไฟก็กินมีไฟกับพี่ยุ้ยดิ กินมีไฟ
เออ เออ น้อย
อ่ะอ่ะ อ้าวไม่โดนอ่ะอ่ะเร็ว มัน
ดิ
อ่ะ เอายืน กินมีไฟเออขอเรา
ดู ดู ไปน้อยดู
อืม
ดู
อืม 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 อืม
น้อย
เหนื่อย
เออหัวเราะเร็ว หัวเราะก็พี่ยุ้ยไป จะเอ๋เหรอ หนึ่ง สอง จะเอ๋ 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 เดี๋ยวหัวโป๊กนะ เอ๋
เอ้ย
เดี๋ยวหัวโปก
เอ๋
เว้ย น้อย น้อย
อะไรล่ะจ๊ะ
เดี๋ยวล่น นั่งดี
เจน น้อย
ๆหืม
สวยสวย
สวย
ไม่ ไม่
เปิดเป็นป่ะ
เอาใหม่เอาใหม่
ไป
เปิดดิ
ทำไมต้องกัดฟันพูดด้วยอ่ะ เอ้ยเปิดกรุอ่ะดูดิมีอะไรมั่ง
นี่
นี่อะไร
ไม้
นี่อะไร
ไม้
ไม้อะไร
ไม้
อ่ะปัดปัดหน้าดิ
ขี้มูกออกแล้วขี้มูก พี่ยุ้ยไปดึงทิชชู่มาดิ
พอพอกัน
ไปดึงทิชชู่มา
เอาเช็ดชูเช็ดจมูกก่อน
ไม่ไม่
อ่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยทาเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยทาเช็ดขี้มูกก่อน อ่ะปืด
เฮ้ยเลย
ใครเขาฮื้อเด็กขี้มูกทิชชู่เป็นก้อนขนาดนี้
ไม้
อืมอืม
เช็ดกันเช็ดอีกที
อ่ะ อืม อือหือเมามัน
พอแล้วเบาๆ เบาๆไม่ต้องถึงอืม
ทาแค่ปากเลย ข้างบนด้วยข้างบนปากบนด้วย โอ้ย
อืมถึงแก้มเลยมึง พอก่อนมาหันหน้ามา
เอ๊ะ
พอ ปิด
เอ๊ะ เอ๊ะ
อืม
สวยยังคะ
ดูกระจกดูกระจก
ยิ้มด้วยยิ้ม
อี
เห็นเปล่าเออ
ยิ้มด้วย
โอ้โห ปากในตูดนั่นน่ะ ฝันอีกต่างหาก เมาแล้วมึง เมาลิปสติก พอแล้วพอแล้วเก็บเก็บเก็บ
อ๋อ
เก็บ เก็บดิ เออเออ รู้ซิปด้วย
มันเก็บไว้หมดเลยเนี่ย